ไปดูมันกัน ทางไปมัน เส้นทางมาดูด มีเอฟเฟกต์เสียงด้วย มีซาวด์แทร็ก นี่ไร่มันสำปะหลัง
ไล่แตงแล้วมั้ง
อ้าว บางคนไม่รู้จักไร่มันอ่ะ โอ้โหไร่มันสำปะหลังเป็นไง นี่โอ้ย เส้นทางมันเดินยากมากเพราะมันมีร่อง โอ้ นี่ไงไร่ มัน เคยเห็นรูเต่าเปล่า เนี่ย
เต่าบ้าอะไรลุงช้าง
เออรู้จัก เออเนี่ยรู้จัก
ไปเดินไป
คุยช้างให้ดูหน่อย อ้าวช้างดูช้างไอ้ช้างดินนี่มันหายากนะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ บางคนก็ไม่รู้จักนะรูช้างดินเป็นยังไงอะ มันกินมดเป็นอาหาร อ้าวมีองครักษ์ด้วยนางเด็ดดวง นี่อันนี้ล่องห้วย ล่องห้วยล่องห้วย โอ้โห นี่กำลังเข้าป่าดงดิบหรือไงวะเนี่ย วันนี้มาเที่ยวด่านช้าง มาสำรวจไร่มันตัวเอง มีหัวแล้วนี่ ลงหัวแล้วด้วย หัวติด สะถอนสัก
จะแบบเข้าไปทำไม
ติดน้ำเลยมั้งนะ แกะน้ำ เขาบอกว่ามีเสือมาด้วยนะ เดี๋ยววิ่งกันป่ามันขาด โอ้กล้วย โอ้โหตอนปลูกกล้วยเราไม่ได้ปลูกในร่องห้วยนี่หว่า นี่แสดงว่าร่องห้วยน้ำมันพัดนะ
ไป
โอ้ล้ม เอ้าทำอะไรอ่ะถ่ายวิดีโอเหรอ จะต้องเจี๊ยะทำไมเนี่ย โอ้กล้วยเรานี่งามว่ะ ไม่มาแล้ว โหอยู่ตรงนี้ดิ งามแน่เลย ล้มเลยมัน นี่มันล้มเลยเห็นไหม มันดีมาก ปีนี้เอาสัก40 ตันก็พอแปลงนี้ อ๋อนี่ไม้ค้ำกล้วยเอาหัวปีปะ เอาหัวปีไปไหม อย่าเลยเดี๋ยวเสื้อจะหมด ยิงมีตัวเดียวด้วย ปีนี้มีตังค์ซื้อเสื้อได้ตัวเดียวด้วย
ไป
เข้ากล้องข้างหน้าไหม
ต้องเสือกหรอก ไม่ชอบเป็นนางแบบ
นี่เรามาดูไร่มันเพื่อใครที่ไม่เคยมีไร่มันอยากจะมีไร่มันเป็นของตัวเองบ้าง แล้วถ่ายทำไมอ่ะ โอ้โห ไหนมะเขือพวง
นี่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 
ก็เรียกดูมะเขือพวง มันก็ต้องหั่นเราเป็นตากล้อง นี่ใครเคยเห็นใครไม่เคยเห็นต้นมันดูเลยนะนี่ต้นมันนี่ต้นมันโหสูงเลยท่วมหัวเลยมันบ้าอะไรวะเนี่ย
ต้นเท้า
เฮ้ยต้นนี้ต้นอะไรวะที่เรามาปลูกอะ
ไม่ได้ปลูกมันขึ้นเอง
เลย
หญ้าน่ะ
กล้วย กล้วยไข่วะไม่ได้กล้วยเรา มุดฝั่งนี้เหอะ ฝั่งนู้นเดินไม่ได้แล้ว โหดูอีนางแดนไปคล่องมากเลย นี่มันเสา ใครรู้จักมันเสาบ้างไหมนี่เถามันเสา
พูดกับใครอ่ะ
ก็พูดกับกล้องไง นี่เมื่อก่อนเคยขุดกินนะเนี่ย หัวใหญ่มากเลยนะขุดช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยตอนนี้มันเลยมาแล้ว
ไม่รู้ล่ะ ถ้ามีรูปอยู่ในนั้นไปแน่
มันไม่มีแล้ว นี่ไงหัวมัน แท้ๆ <laughs> อะไรเนี่ย อุ้ยโดนต้นมัน
นี่โอ้โห
เสียงอะไรวะ
โมแม่ไง เฮ้ยมันเหมือนอะไรคุ้ยกินเลยวะ
ปีนี้ลิงไม่ค่อยลงมั้ง
ลิงเหรอ
ก็ลิงที่เราเคยไปเจอนู่นก่อนที่มันลงมาถอนมันนะลิงพวกลิงพวกหมูป่า ปีนี้มันแรงน่าจะไม่ลงหรอก ทุกปีมันเคยลง อยากจะไปเที่ยวหน้าผานะ
เดินไปคนเดียวปะ
เอา แดนไม่รอกูเลยอะ ปวดขา ถ่ายไร่มันถ่ายไร่มันสำปะหลัง ยูฮู บรรยากาศสวยมาก ขอบอก แม่งเขาล้อมรอบเลย โอ้โห มีแต่เขา นี่ไงที่บ้าน บ้านเมียนะไม่ใช่บ้านตัวเอง บ้านตัวเอง ไม่มีอะ อาศัยเขาอยู่นู่น บ้าน เป็นไงบรรยากาศ ใครว่างๆมาเที่ยวได้เลยนะ เดี๋ยวเข้าแสงอาทิตย์หน่อยนี่รับขอบเขา วับ อ้าวนางเอกของเรื่องไปไหนวะ อยู่ไหนวะ นู่นนะเห็นแต่ขา ไปนางแดน นี่มานำทาง มาแล้วนางเอกเราวิ่งมาแล้ว